วันนี้น้องแชปเปอร์มาโชว์เปียโนที่โรบินสันอีกแล้วค่ะทุกคนวันนี้แต่งตัวหล่อมากเลย รู้สึกตื่นเต้นไหมคะวันนี้
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นวันนี้จะเล่นเพลงอะไรคะเพลงที่จะมาเล่นวันนี้ชื่อเพลงอะไร
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆด้วยนะครับ
เพลงแม่มั้ง
เอาดีดี เพลงอะไร
เพลงคริสต์มาส
เพลงคริสต์มาส Jingle Bell ก่อนนี้เราจะไปโชว์เปียโนกันนะคะเดี๋ยวเราจะพาน้องแชปเปอร์ไปเติมพลังด้วยการกินข้าวก่อนครับ ชอบชุดนี้มาชุดนี้หล่อมากเลยอ่ะแชปเปอร์ หล่อมากๆเลยชุดนี้ไม่เคยได้ใส่เลยเพราะว่าจะเอาไว้ใส่เฉพาะเล่นเปียโนอย่างเดียวนะครับแล้ววันนี้แม่แอมก็สั่งชุดสูทสีแดงเพิ่มให้อีกสองชุดเออหล่อเลยโอเคครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนนะ
หนึ่งสองสามชีสทำท่า วาย ทู เค หน่อยไหมสองนิ้ว วาย ทู เค หน่อยอะ วาย ทู เค หน่อยลูก
วาย ทูเค สองนิ้วนะครับ วันนี้เรามาตรีมวาย
อ่า สองนิ้วเออ
ทูเค ครับ
หนึ่งสองสามชีส อ่า ซ้ายนิดนึงเลยอ่ะหนูเดินเข้ามาเดินเข้ามาฝั่งซ้ายลูกขยับมาขยับมา
ตอนนี้น้องแชปเปอร์กำลังจะได้คิวขึ้นบนเวทีแล้วนะคะทุกคน โชว์เปียโนกี่รอบก็ตื่นเต้นทุกรอบตื่นเต้น
ซ้อมมา
พรสวรรค์แล้วค่ะคุณนะ
ไหมลูก
ใช่
ก็เลยซ้อมแค่ห้าครั้งก็เป็นแบบ
ตื่นเต้นไหมครับ
โอ้โห
นี้เลยเก่งมากเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆ
นะครับยอมใจ
ไม่ตื่นเต้นทำไมไม่ตื่นเต้น
วันนี้ใครอยากเล่นเก่งเหมือนน้องๆได้
ทำไมถึงจะไม่ตื่นเต้น
เพราะว่าเล่นเป็นแล้ว
ถูกต้อง
เล่นเก่งแล้ว
คำปรึกษาสอนได้เลยนะ
เล่นเป็นแล้ว
นี่จ้าถึงคิวน้องแชปเปอร์แล้ว
อ่าลำดับถัดไปนะครับจะเป็นนะครับการจับของรางวัล
เตรียมตัว
Gift Voucher นะครับรับที่โรงเรียนฟรี
อุ้ยน้องแชปเปอร์ต้องได้ของรางวัลแน่เลย
หนึ่ง รางวัลนะครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
คิดว่าตัวเองจะได้ของรางวัลไหม
แล้วก็ Gift Voucher รับคอร์สเรียนนะครับฟรีจำนวนหนึ่ง
เป็นคอร์สเรียนฟรี
อย่า
รางวัลนะครับ
อยากได้ไหม
ขอเชิญครูจ๊อบ
อย่า
ของฟรีอยากได้
แล้วก็พี่อ่อนนะครับ เดี๋ยวมาขึ้นจับรางวัล
อ่ะขยับมาด้านหน้านิดนึงลูกอ่าถ่ายภาพนิดนึงอ่าวันนี้ใส่ทักซิโดหล่อมาเลยนะคะ อ่า เก่งมากเลยค่ะ
ชูสองนิ้วด้วยนะครับน่ารักมากครับ
ใช่ค่ะครูเป็ดเป็นผู้ฝึกซ้อมนะคะ
อ่ะลำดับถัดไปนะครับ
จบเป็นที่เรียบร้อยค่ะ กับการแสดงวันนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนิดนึงใช่ไหมลูก ตื่นเต้นไหม <laughs> ตื่นเต้นทุกรอบแล้วก็เขินทุกรอบนั่งตัวเก่งเลยจากที่เห็นนะคะ ในภาพนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามพัฒนาการน้องแชปเปอร์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะน้องแชปเปอร์กลับไปพยายามซ้อมเยอะๆนะลูกโอเคไหมใครชอบคลิปนี้ค่ะทำยังไงครับ
เหมียวเหมียวอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับเหมียวเหมียวบ๊ายบายเหมียว